สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะรู้สึกนะคะว่าพอสงครามรัสเซียยูเครนมันยืดเยื้อมาเอ่อสามปีกว่าแล้วเนี่ย ก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบอยู่ไกลตัวเรามากขึ้นใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ พอมีข่าวว่ามีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานอย่างพวกท่อส่งน้ำมันโรงกลั่นในรัสเซียทีไรเนี่ย ราคาน้ำมันบ้านเรา เออ มันขยับตามแทบจะทันทีเลยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเรื่องที่ดูเหมือนจะอยู่ไกลๆ กลับส่งผลถึงกระเป๋าเงินเราได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ โดยดูจากข้อมูลบทวิเคราะห์ที่เราได้รวบรวมมา ในหัวข้อ สงครามพลังงาน รัสเซียยูเครน และผลกระทบต่อโลกค่ะ
ครับ เรื่องพลังงานนี่เป็นประเด็นที่เอ่อสำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะมันทำให้เราเห็นภาพเลยว่า สงครามครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบแบบเดิมๆเท่านั้น แต่มันมีมิติของเอ่อสงครามพลังงานเกิดขึ้นด้วย ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ใช้เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ และผลกระทบมันก็ อืม แผ่ไปทั่วโลกอย่างที่เราเห็นเห็นกันนี่แหละครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองมาเริ่มจากฝั่งยูเครนก่อนดีไหมคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เหมือนจะชี้ว่าถึงแม้กำลังรบตามแบบแผนยูเครนอาจจะเอ่อไม่ได้เปรียบรัสเซียเท่าไหร่ แต่เขากลับเลือกใช้ยุทธศาสตร์ที่เอ่อน่าสนใจมากคือ พุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของรัสเซียเลย
ใช่ครับ ใช่เลย เป็นยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่า asymmetric warfare นะครับ คือเออการรบแบบไม่สมมาตร คือแทนที่จะไปปะทะตรงๆ ในจุดที่ตัวเองอาจจะเสียเปรียบ ก็หันมาเลือกโจมตีจุดอ่อนที่สำคัญมาก ๆ ของอีกฝ่ายแทน ซึ่งจุดอ่อนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของรัสเซีย ก็คือภาคพลังงานนี่แหละครับ ในเอกสารหลายชิ้นก็ระบุชัดเลยครับ เรื่องการใช้โดรนพิสัยไกล เข้าไปโจมตีเอ่อโรงกลั่นน้ำมันบ้าง คลังน้ำมันบ้าง หรือแม้กระทั่งสถานีส่งออกน้ำมันดิบหลายแห่งเลยนะครับ ที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซีย
แต่ว่าการโจมตีโรงกลั่นหรือท่อส่งน้ำมันแค่ไม่กี่แห่งเนี่ยนะคะ มันส่งผลกระทบรุนแรงได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือบางทีเราอาจจะนึกว่ามันก็เสียหายแค่จุดจุดหนึ่งรัสเซียก็น่าจะซ่อมได้หรือมีที่อื่นทดแทนได้อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ อันนั้นก็เป็นมุมมองหนึ่ง แต่ว่าในโลกของตลาดพลังงานจริง ๆ เนี่ยเอ่อที่มันเชื่อมกันหมด มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ย แม้ว่าความเสียหายทางกายภาพจริง ๆ อาจจะจำกัดวงอยู่บ้าง แต่มันส่งผลกระทบด้านจิตวิทยา แล้วก็เอ่อต่อกลไกตลาดนี่มหาศาลเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พอมีข่าวมาว่ายูเครนโจมตีโรงกลั่น A หรือคลังน้ำมัน B ได้สำเร็จ ข่าวมันจะแพร่ไปทั่วโลกเร็วมากเลยครับ ผ่านสำนักข่าว ผ่านแพลตฟอร์มการเงินต่างๆ ทีนี้สิ่งที่ตามมาทันทีก็คือความกังวลในตลาดครับ พวกเทรดเดอร์นักลงทุนกองทุนพลังงานทั่วโลกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เอ๊ะ การโจมตีครั้งนี้มันจะกระทบต่อปริมาณการผลิตน้ำมันสำเร็จรูป หรือน้ำมันดิบที่จะส่งออกจากรัสเซียแค่ไหน โรงกลั่นนี้มันสำคัญกับการผลิตน้ำมันประเภทไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่างเช่น ดีเซลที่ยุโรปต้องการเยอะๆ หรือว่าน้ำมันเครื่องบิน แล้วมันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นอีกไหม อะไรแบบนี้นะครับ ความไม่แน่นอนพวกนี้แหละครับ คือตัวกระตุ้นชั้นดีเลย อื ตลาดพลังงานโดยเฉพาะพวกตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือ Futures Market เนี่ยนะครับ มันเป็นตลาดที่อ่อนไหวต่อข่าวสาร ความคาดการณ์ในอนาคตมาก ๆ พอมีความเสี่ยงว่า supply หรืออุปทานมันอาจจะลดลง แม้แค่นิดเดียว หรืออาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตามเนี่ย นักลงทุนก็จะรีบเข้ามาซื้อสัญญาเพื่อป้องกันความเสี่ยง หรือบางทีก็เพื่อเก็งกำไร มันก็เลยดันให้ราคาสัญญาซื้อขายน้ำมันล่วงหน้าเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเร็วมาก ซึ่งราคานี้แหละครับที่บริษัทน้ำมันทั่วโลกเขาใช้อ้างอิงในการกำหนดราคาขายปลีกหน้าปั๊ม ผลมันก็เลยมาถึงราคาน้ำมันที่เราเติมกันแทบจะทันที เหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไปเลยครับ
อ๋อเข้าใจกลไกมากขึ้นเยอะเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ความเสียหายทางตรงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องความเชื่อมั่น ความกังวลในตลาดโลกเป็นหลักเลย แล้วผลกระทบที่เราเราท่านๆสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันล่ะคะ นอกเหนือราคาน้ำมันที่ปั๊มแล้วเนี่ย มีอะไรอีกบ้างคะที่ข้อมูลเหล่านี้ชี้ให้เห็น
โอ้โห มันเป็นลูกโซ่ต่อไปอีกหลายทอดเลยครับ พอน้ำมันแพงซึ่งเป็นต้นทุนพื้นฐานของแทบทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่าขนส่งก็แพงขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศ ลองคิดดูสิครับว่าสินค้าทุกชนิดเลย ตั้งแต่ผักสดในตลาด อาหารกระป๋องในซูเปอร์มาร์เก็ต ไปจนถึงพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ล้วนต้องอาศัยการขนส่งทั้งนั้น
นั่นก็หมายความว่าต้นทุนของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร โรงงานร้านค้าต่างๆ ก็สูงขึ้นตามไปด้วยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ และเมื่อต้นทุนสูงขึ้น ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็เอ่อจำเป็นต้องปรับราคาสินค้าบริการขึ้นตามไปด้วย เพื่อจะรักษากำไรหรือบางทีก็เพื่อให้อยู่รอดได้ทางธุรกิจ นี่แหละครับ คือสาเหตุที่เราเห็นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ มันขยับขึ้นตามมา หรือที่เราเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อนั่นแหละครับ ข้อมูลบางส่วนยังชี้ไปถึงผลกระทบต่อภาคการผลิตที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆด้วยนะครับ เช่นพวกอุตสาหกรรมปิโตรเคมี การผลิตปุ๋ย หรือแม้แต่ภาคท่องเที่ยวที่ค่าตั๋วเครื่องบินแพงขึ้น อันนี้ก็โดนผลกระทบกันทั่วหน้าเลยครับ
โห กลายเป็นว่าสงครามที่ดูเหมือนอยู่คนละซีกโลกเลยนะคะ มันส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของเราโดยตรงเลย แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ขัดแย้งเลยนะคะเนี่ย ฟังดูแล้วเหมือนฝั่งยูเครนก็เจอจุดที่สร้างแรงกดดันให้รัสเซียได้พอสมควรเลย แล้วนี่มุมกลับกันล่ะคะ รัสเซียเขามีวิธีตอบโต้ในสงครามพลังงานนี้ยังไงบ้าง ข้อมูลพูดถึงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมคะ
โอ้โห รัสเซียเองก็ถือไพ่ใบสำคัญอยู่ในมือไม่แพ้กันเลยครับ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ที่สุดของโลกคนหนึ่ง โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่ส่งไปยุโรป แล้วก็น้ำมันดิบที่ส่งออกไปทั่วโลกเนี่ย รัสเซียใช้สถานะตรงนี้แหละครับ เป็นเครื่องมือตอบโต้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว ในเอกสารที่เรามีอยู่ก็ให้รายละเอียดว่า รัสเซียใช้กลยุทธ์หลายแบบครับ ตั้งแต่การประกาศลดปริมาณการส่งก๊าซธรรมชาติผ่านท่อหลักๆ ไปยุโรป อย่างเช่นท่อ Nord Stream เอ่อก่อนที่จะระเบิดไปนะครับ หรือท่อที่ผ่านยูเครนเอง โดยให้เหตุผลว่ามีปัญหาทางเทคนิคบ้าง ต้องซ่อมบำรุงบ้างอะไรทำนองนั้น ซึ่งแน่นอนครับ ตลาดก็ตีความไปในทางเดียวกันว่า เป็นความพยายามใช้พลังงานเป็นอาวุธ
แค่ลดปริมาณส่งลงนิดหน่อย หรือแค่พูดว่าจะลดเนี่ยนะคะ มันสร้างความปั่นป่วนได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้สิครับ ได้เลย เพราะว่ายุโรปเนี่ยพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียในสัดส่วนที่สูงมากๆ มานานหลายสิบปีแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อสำหรับภาคอุตสาหกรรม แล้วก็การผลิตไฟฟ้าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยสำคัญมาก พอมีสัญญาณว่าก๊าซอาจจะไม่พอหรืออาจจะขาดแคลนเนี่ยราคาซื้อขายก๊าซล่วงหน้าในตลาดยุโรปนี่พุ่งทะยานขึ้นไปหลายเท่าตัวเลยครับทันที โอ้โห สร้างความเดือดร้อนอย่างหนักเลย ทั้งภาคครัวเรือน ภาคธุรกิจในยุโรป รัฐบาลหลายประเทศนี่ต้องรีบออกมาตรการช่วยเหลืออุ้มราคาพลังงานกันยกใหญ่เลย ซึ่งมันก็กระทบต่อสถานการณ์คลังของประเทศเหล่านั้นไปอีกทอดหนึ่งด้วยครับ นอกจากเรื่องปริมาณแล้ว รัสเซียยังเคยใช้เรื่องเอ่อกลไกการชำระเงินด้วยนะครับ มีช่วงหนึ่งที่รัสเซียประกาศเลยว่าจะรับชำระค่าก๊าซเป็นเงินรูเบิลเท่านั้น
อ๋อจำได้ค่ะค่ะ
ครับ เพื่อจะพยุงค่าเงินตัวเอง แล้วก็สร้างแรงกดดันต่อประเทศที่ไม่เป็นมิตร หรือแม้กระทั่งการขู่ว่าจะตัดการส่งพลังงานให้ประเทศที่สนับสนุนมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย ทั้งหมดนี้ล้วนการใช้พลังงานเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองและเศรษฐกิจอย่างชัดเจนมากครับ
ฟังดูซับซ้อนแล้วก็เหมือนเป็นเกมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลยนะคะเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็ใช้จุดแข็งของตัวเองมา แบบว่าห้ำหั่นกัน ฝ่ายหนึ่งใช้โดรนโจมตีโครงสร้างพื้นฐาน อีกฝ่ายก็ใช้การควบคุมปริมาณราคาพลังงานเป็นอาวุธ แล้วภาพรวมของสถานการณ์สงครามพลังงานตอนนี้ มันส่งผลให้เกิดภาพใหญ่แบบไหนขึ้นมาคะ ข้อมูลเขาสรุปไว้ยังไงบ้างคะ
ภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ โลกกำลังเผชิญกับความผันผวน ความไม่แน่นอนในตลาดพลังงานแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ สงครามครั้งนี้มันตอกย้ำให้เห็นเลยว่า พลังงานเนี่ยไม่ใช่แค่สินค้าโภคภัณฑ์ธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกจริง ๆ แล้วก็เป็นเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เอ่อทรงพลังอย่างยิ่งยวดเลย ในเอกสารหลายชิ้นใช้คำว่านี่คือเกมบีบคอเศรษฐกิจโลกหรือ global economic chokehold ซึ่งผมว่ามันสะท้อนภาพได้ดีมากๆครับ คือไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบในสนามรบ แต่ในเกมพลังงานนี้ ทุกคนทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นประเทศผู้ผลิตพลังงาน ประเทศผู้บริโภค หรือแม้แต่ประเทศที่เป็นทางผ่าน ต่างก็ต้องเผชิญกับความผันผวนของราคา ความเสี่ยงด้านอุปทาน แล้วก็แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่มันสูงขึ้น
มันเหมือนกับว่าทุกคนต้องร่วมจ่ายราคาของความขัดแย้งนี้ด้วยกันเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยากเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ตาม พอฟังทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกเลยค่ะว่าเรื่องพลังงานมันเชื่อมโยงกับความมั่นคงเศรษฐกิจโลกแบบแน่นแฟ้นจริง ๆ
ถูกต้องครับ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ประการแรกเลยคือ สงครามในยุคปัจจุบันเนี่ยมันขยายมิติออกไปไกลกว่าแค่การรบพุ่งทางทหารแล้วจริง ๆ การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ โดยเฉพาะด้านพลังงานเนี่ยกลายเป็นยุทธศาสตร์หลักที่ส่งผลกระทบได้รุนแรงแล้วก็กว้างขวางมาก ประการที่สองคือ มันเผยให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบพลังงานโลก ที่เราพึ่งพิงแหล่งผลิตแค่ไม่กี่แห่ง แล้วก็เชื่อมโยงกันซับซ้อนผ่านตลาดโลกทำให้ความขัดแย้งในจุดเล็ก ๆ จุดเดียว สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปได้ทั่วทั้งระบบเลยครับ และประการสุดท้ายคือ มันแสดงให้เห็นว่าการพึ่งพาพลังงานจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งมากเกินไป โดยเฉพาะจากประเทศที่มีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยถือเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งเลยครับ ต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ อันนี้เป็นบทเรียนราคาแพงที่หลายประเทศโดยเฉพาะในยุโรปกำลังเรียนรู้แล้วก็พยายามหาทางปรับตัวกันอย่างเร่งด่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นการหาแหล่งพลังงานทดแทนใหม่ๆ การลงทุนในพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น หรือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ เพื่อรองรับพลังงานจากแหล่งอื่น
ชัดเจนมากเลยค่ะ ผลกระทบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟที่อาจจะแพงขึ้น ราคาสินค้าที่สูงขึ้น หรือแม้แต่ความผันผวนในตลาดการเงินที่เราติดตามกันเนี่ย ล้วนเป็นเงาสะท้อนส่วนหนึ่งของสงครามพลังงานครั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราทุกคนจริง ๆ ค่ะ
ครับ และจากสิ่งที่เราได้คุยกันในวันนี้เนี่ย มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามต่อไปเหมือนกันนะครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีความเปราะบาง แล้วก็เชื่อมโยงกันทั่วโลกทำให้ความขัดแย้งเฉพาะจุด สามารถส่งผลกระทบเป็นโดมิโนได้รุนแรงขนาดนี้ คำถามคือ แล้วมันจะมีโครงสร้างพื้นฐาน หรือระบบสำคัญอื่น ๆ อีกไหม ที่อาจจะมีลักษณะเปราะบาง และเชื่อมโยงกันในแบบเดียวกันนี้ซ่อนอยู่ โดยที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรืออาจจะยังประเมินความเสี่ยงของมันต่ำเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นเอ่อระบบการเงินโลก โครงข่ายอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ห่วงโซ่อุปทานอาหารโลก นี่อาจจะเป็นประเด็นที่เราต้องลองขบคิด แล้วก็จับตามองกันต่อไปในอนาคตครับ